รถไปมา
มันตัวเดียวกับของเขาซะบ่ซื้อแล้วเด้อซื้อแล้วเด้อตัวนี้
เลขหยังปูคือมาน้ำเด้อ
มันจากเลขสามโบราณบ่
โอ้
สามต้น
บ้าก็มาตัวงามเดี๋ยวที่เบกแมนเลิศแมน้แล้ว
โอ ย
จุ่มไปถามเจ้ามือหือว่าท่านอันเลขภูเขาว่าท่านแล้ว ถามตัวสองตัวเขาการเอาไปมาเลขออกมาบ่ได้เงิน3 บาทดีแล้ว
แต่เขาฆ่าเขาปล่อยออกมาก็มันสิมาขาขึ้นเดียว
มันนี่มาขาเขาอุ่นตัวเขาก็ย่านคือกันนี่คนเขามันติดเนาะ
ตายตื้มอยู่ ว่ามีคนแกล้งไปว่าซั่น
เขาก็บอกว่าจะมีคนแกล้งเท่านั้นล่ะ มันอันนั่นล่ะคนมันเหลือ
ฆ่ากันตายทุกคนบ่ต้องโทษว่าซั่นเพิ่นว่าตำรวจว่าให้ซุ่ม
ยังมาเว้าเขาจะบอกแต่สูอยู่หันคือบ่ไปบอกกำนันกำนันก็บอกหัวซ่าเด้บ่มันลูกของเพิ่น
ว่ากำนันบอกเพิ่นบ่สนใจดอกเรื่องนี้มัน
กำนันแล้วเพิ่นหลาบแล้วจะลูกจะหลานเพิ่น ซอยแหน่ซอยแหน่อยู่นี่รอนี่ก็มีแม่กลางคืน
เพิ่นบ่อันนั้นดอก
ป้ากันลูกวิลูสามคนสี่คนแลนไผขากันว่าซั่นเหรอ
ตะกี้มันเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ตะกี้
แล่นไปแล้วผู้ใหญ่บ้านบ่ปากจะกำเป็นหลานเจ้าของเมายาบัดนี้
เมายา เมายาแล้วตกรถ
มันไปขึ้นขี่รถน้ำเขาตกรถตัว
เขาก็เลยขี่รถหนีเขาก็ว่ามันสิตายนั่นล่ะ
เขาว่ามันตกรถลงแล้วเขาว่ามันติดตาย
มันลม มันตกแล้วมันก็สิอ่อนไว้ช่วยมันบ่ล่ะเขาก็เลยขี่รถหนีนะ อยู่นี่นะนี่เฮือนหลังนี้นะที่กี้ หรือว่าเสียงห้องอ้อยอ้อยหูมันผู้ใดตัวนี้
เอาแล้วกูนี่แล้ว อยู่บ่อยู่
ก็เลยพากันแล่นไปเบิ่ง เล่านี่ละแล่นไปเบิ่ง
ผู้ซุ่มผู้ชายแล่นเอื้อนกันแล่นไปเบิ้งแล้วมันก็ได้ไว้
นี่เลย
ได้เลขสองตัวครับ
<laughs> โอ้คือไวแต่ปูไวอีหลี
แล้วนี่สองตัวกู โอ้แม่ยายน้อยจะได้เงินอีกแล้วนี่ บ่ตรงเลขหลักกิโลเขาตัวละ
อีจอยเนาะวันนี้จอยเนี่ย
มันบ่ตรงกับหลักกิโลเขาตัวละใหญ่
เฮ้ย มันตรงแล้วกิโลแต่
บ่ตรง อาจารย์มา
แม่นแล้วโอ้แหง
คุณแม่ถาด
จอยเอ้ย ตรงไหมล่ะกิโล
ตรงจักเม็ด
เลขหยังครับ FC ครับ เลขหยังนี่
เลขหยังก็สิเลขศูนย์ <laughs> เยอะ มึงบ่
02
ตายจังงาม
อ้าวอย่าลืมเด้อ02
เร็วกว่าเทียนซอง
อีหลีปู่
ปูเว้าก่อนนะนี่ว่า บางเที่ย2เป็น5
จ้า
มันสิมาศูนย์
05มาตัวเก่าได้เด้อระวังไว้ดีๆ
แม่นแล้ว มาตัวเก่าก็ได้เด็ก
ว่าจะเทียนซองมาเร็วๆเถอะ
มันสิบ่หนีไปไสจักเที่ยบ่เลยมันอยู่แต่ตัวเก่านี่บ่
เอาจะไปโทษหยังปูมันเป็นธรรมชาติ
เอาอันนี้คือเลข2ตัวนะครับ FC ครับบาทนี้
งามอยู่
สิเป็นเลข3ตัวบนนะครับ นี่หาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ
แจงก็บ่กล้าแว่วะ
มันเข้าในบ้าน
ยามถามอันได้เฮ็ดว่าบ่
โอ้ยเทียนก็ได้ บ่ตามสเปกจักเม็ดเลยเทียน
งามอยู่เลย
บ่มันอันนั้น มันลมพัดมัน
ยังมีศูนย์
เอียง เลขก็มา 03 แล้ว
ไม่ สิมาอยู่แตะกูมาตัวเก่าเลยทุย
เลขมันมา 005 แล้วก็มา 02 ปู่ขาวนี่แล้วนี่ไปไส
มาว่าซั่นคือนี่สิมาออกแต่ตัวเก่าเลยก็โพดโพด
มันก็สิออกอีหลีนั่นแหละ
มันมีสิกิน
มันบ่ได้กินหยังก็สิบ่ได้กินบัดนี้แหละ
สิออกแต่ตัวเก่า อย่าไปซื้อไปใส่ซั่น เอาแต่ตัวเก่า
ซื้อตัวเก่าย้อนหลังอยู่นี่แหละ
โพดซะเว้ย
มันสิตัวเดียวกับของเขาซะบ่
ตรงเขาก็สิโทรเอาปั๊บหล่นแล้วมันได้อยู่ดอก
เอา ซื้อรถเด้อเฒ่า
อ๋อ คือวางซั่น
ซื้อ เอ้า ซื้อแล้วเด้อ ซื้อแล้วเด้อตัวนี้
เลขหยังปู่คือมานำเด้อ
บ่จักเลข 3 โบราณบ่
โอ้
สามตัวนั้น
โอ้ สามบ่
สามตัวนั้น เลข 3 ค่ะ ค่ะ
เลข 3 โบราณเพิ่นก็จังซี่ล่ะล่ะ เบิ่งมันเป็น
โอ้ย อย่าว่าไปตรงเลขหลักกิโลเด้อปู่
จักแล้วมันขึ้นต้นด้วย 3 สิมาโทษกูซ้ำบ่ กูบ่ได้เป็นคนไปเฮ็ดเด้ มันเป็นเอง
เสร็จแบบนี้ล่ะ
โอ้ สามอีหลี ตอนแรกผมนึกว่าม้าน้ำ
สาม เลข 3 ออกหลักกิโลคักๆ เลย
อู้ อันนี้คือไหลมาต่อกันดีแท้
เขาสิขึ้น ก็สิขึ้นศาลวันที่ 2 ย้ายหลักกิโลวันที่ 10
แม่มึง เลขพญานาคคือออกจังซี่เนาะบัดนี้ อิหยังคือมาไวแต่เจ็ดนะ
อิหยังค่อยว่าจังซั่นปู่
มาตรงของเขาแล้วเด้นี่ สองตัวแล้ว
แล้วสองตัว
เจ็ดเด้นี่
เจ็ดนั่นละ หลักกิโลเขา อันนั้นเขาเรียกว่าอาจารย์ใบเด้
ซื้อได้บ่เนาะบัดนี้
อาจารย์ใบมันบอกอยู่เด้
73
ตัวท้ายอีกตัวหนึ่ง
ปกติ
ตัวท้ายนี่ขออย่างเดียวอย่าเป็นตัวที่ปู่คิดไว้
น่ะ
มันก็มา 73 แล้วเด้เนี่ย
เหมือนกับตัวเดียวกันหรอกกับของเขาอะก็ปล่อย
คือปกติ 73 นี่ก็ซื้อยากอยู่แล้ว บาดนี้มาเห็นของปู่นี่บ่แม่นสิอั้นไว้บ่เนาะ ปกติเขาจ่ายเครื่องนี่ 73 นะ มาเห็นของปู่นี่บ่แม่นสิอั้นไว้บ่เนาะ บาดนี้บ่ขายซ้ำ
บ่ตรงกันเว้ย ดีใจเว้ย
ยังเบิ่งซั่น
เออ ดีใจด้วย ไม่ตรงกันเลย
ยังเบิ่งซั่น
โอ้ย ของเขาเป็นจังซั่น ของเขาเป็นจังซี่เนาะ เดี๋ยว
อีหยังเนี่ย
อ่ะ มันบ่งามก็เฮ็ดให้มันงามกัน พวกนี้มันปึก
เนาะอีลู
375 372
มีดอกสองหาเต็มเต็ม
แม่นบ่ปู่
โอ้มาออก53บ่ มา53ก็ดีตัว
753บอก375
สามมาก่อนเนาะสามมาก่อน
นี่สาม
สามมาก่อน
อันนี้เจ็ด
ห้า
เอา อันว่าเข้าใจ
ใช่เป็นห้า
เอามันชัดๆ
เดี๋ยวให้ปู่เขียนให้อีกเทียนึง ทาย FC
บ้าก็มาตัวงามเดี๋ยวที่เบกแม่นเลิศแม่น้แล้ว
โอ ย
นั่นแล้วแล้ว
แมนคักคัก75นี่
20 20ก็งามเด้อเลย
แมนคักคัก
20ก็งามนี่
ให้ปู่เขียนให้ย้ำให้อีกมา
20ก็งามเด้อเลย
สีแดงบ่
เอาแดงมาเอาแดงมาเอาแดง
อ้าว บ่แดง
ค่อยคืองวดเบิ่งหนึ่งเขียน970 FC เห็น605ว่าซั่น เพิ่นก็คิดคือปู่นี่ล่ะโอ้บ่แม่นปู่มาบอกเองบ่ เพิ่นจนงงเนาะขนาดผู้ซื้อก็ยังงงเนาะ
แม่นโพดเด้ เขาก็เลย
375อีหลี
แล้วมันบ่ออกเลยงวดว่าสองงวด งวดว่าหันบ่ออกงวดก่อนก็บ่ออกแล้วเลย5775มันจะมาไล่กลงวดนี้จ้ะ จะมาไล่กลงวดนี้
เอา แปดยังปู่ ปีก้อนนี่ที่เด็ดนี่เลขตัวนี้ ปีที่แล้วนี่ที่เด็ดนี่
นะ
ปีที่แล้วมันออก83บอก
โอ้ยดูจังหยังนี่
อ๋ออ๋อแม่นแม่นอีหลี
มาอีกแล้วเรื่องนั้น
นี่นะครับ FC ครับหลังจากที่ปู่หยดเทียนออกมาเนาะ บุญนำโชคกับย่าน FC นี่เบิงบ่เห็น ตีบ่เข้าใจ
สอง
ให้ปู่เขียนให้นะครับเลข3ตัวก็คือ375นะครับเลข2ตัวก็คือ02กับ83หลายท่านหลายคน ก็สิจำได้อยู่นะครับสิ่งที่ปู่เคยเว้าเคยบอกออกไปนะครับ เลข5นี่ก็อย่าลืมตีลังกาว่าสั้น เลข2อหย่างปู่ขึ้นมาสิ08บาทนี่
<laughs> ว่าน่าเกลียด้นี่เหรอทำไมฉันว่าน่าเกลียดเนี่ย
โอ เคยนะครับ FC ครับเลขปู่เคยจับมาตั้งสี่เด้อนี่สมมุติตอนนั้นปู่เขียนอหย่างน้อยแล้วมันออกจากนี่สมมุติเนาะไอ้ 028จังสี่
เฮ็ดเอาอันนั้น
เนี่ยเลขปู่ออกเนี่ยจังเสีย ออกจังเสีย
มันบ่แน่เด้อ
เนี่ย
เอาแล้วยำมันก็ออกคู่ยังสี่เด้
แมน
แม่นจ้ะ
บางเทียจับคู่มาจังเสียคุณพ่อคุณแม่จับคู่มาบนล่างจังเสียเนี่ย
แม่นเนาะ
นี่
ไปเลย
มาตัวนี้ก็มาลงเป็น23อันจังที่กับ08ตัว
นั่น
เห็นป่ะมันงามเด้ เลขแหกหมูแหม
จ้ะ
ดันมาออกอีกแล้วมวนกุ๊บตัว
หิบฟ้าวไปซื้อ คันไผเห็นคลิปนี้แล้วหิบฟ้าวไปซื้อ ทางสั่นอั้นทันที คันไว้ไอ้เจ้ามือเห็นหลายๆนี่อั้นทันที
บ่รู้แหละ เลขของปู่ขาวมันน่ะมีแนวอันตรายอยู่แล้ว
นั่น เห็นบ่ เลขอันตรายว่าซั่น คุณพ่อคุณแม่
มันคือว่าอันตราย มันอันตรายอีหลีนี่แหละเนี่ย
โอ้ย บ่อันตรายจั่งใดเจ้ามือ
เขาก็เสียวคือกันนี่แหละเนี่ย
เจ้ามือย่านหมดแล้ว
เสียวอีหยังกันแหม อันพวกตัวท้ายไปเขาบ่ขายแหมปู่ว่าซั่นแล้ว
<laughs>
จุ่มไปถามเจ้ามือหือว่าซั่น อั้นเลขปู่ขาวว่าซั่นแล้ว สามตัวสองตัวเขาก็อั้นเอาไปมาเลขออกมาบ่ได้เงินซ้ำบาทนี่แล้ว
โอ้
ก็คือยังพวกลูกมาทาย 09 นั่นดิ
ครับ
095 เที่ยวนั้น
เอาแม่นอีหลีปู่
เห็นบ่ มันออก 09 ล่าง เลข 72 ก็แล่นบนนั่นเด้
ครับ
จ้า
อยู่ทางใต้มี 72 กับอิหยังก็ 03 บ่ เที่ยวนั้น นี่หยังนี่ตัวหนึ่ง
แม่น
มันมี 72 กับอันนั้นเด้แล้ว
03
กับว่า 03 มันล่ะ
มันโดนมา
งวดต่อมามันก็มาออกตรงๆ มันก็มาออก 903 มันเลย
ครับ
ต่อมายังบ่พอกวนโอ้ยหมู่อยู่ มันก็มา 872 ตัวเก่าอยู่ในต่องวด ต่อมาค่อยมา 09 กับ ที่แรกๆมันออก 272 คู่ 09
ครับ
แม่นบ่
จ้า
บาดนี้ก็ตัวนั้นมาโผล่พรวดขึ้นอีก บาดนี้ก็เป็นอิหยังก็เลขล่างมันออกอิหยังก็ออก 08 บ่ หรือหยัง
แปด ไอ้ข้างบน 872
872 ล่างมันอีหยัง
ข้างล่าง 30 บ่
เออ 03
จ้า
เออ
30
30 ล่าง
จ้า
แม่นบ่ มันจะออกก้นกูเบิด
แม่น อันนี่ล่ะสิแม่นเอฟซีจับทางถืกคือใดบุปู่ งวดก่อน
ซื้อตามหลัง
ปู่ให้
มันมี 40 กับ 05
จ้า ข้างบนเป็น 905 เด้งวดก่อน
เออ นั่นล่ะ งวดนั้นมันก็ มันมี มันเป็น 095
จ้า
04 05 ที่พ่อเว้านั่น
จ้า
แล้วก็มี 32 บ่ตัวหนึ่ง
นั่นล่ะ เพิ่นสิแม่นเพิ่นเบิ่งแล้วว่า โอ๊ย เลขปู่นี่บางเที่ยตามหลังสินะ เพิ่นก็สิ
เขาจับเปลี่ยนยะ แต่แม่ยายน้อยงวดที่ปู่เอาออกที่แรกๆแล้วว่า กูฟันคักๆ มึงบ่ออกเหรอ บัดมึงมาสีก้นกูเหรอ <laughs> วังหนึ่งนี่ได้เหรอ
จ้า
ถ้ามันออกงวดก่อนได้หลาย
แม่น
กันเขาเลยบัด
เข้าใจบ่ จ้า บัดมางวดนี้เสียงมาออกถืกเลขกันบัดนี่
กันเขา
หาใต้ดินเจ้ามือใต้ดินเขาก็ให้เท่าไหร่วะ ให้เราได้ 10 โตเท่านั้นตัว
โอ้
ใจเราก็จะไปเอาท่อหมู่อยู่แม่แล้ว
ครับ
จ้า
เขาให้ 10 ตัวแล้ว เพราะว่า
อันมา 04 แล้วก็บ่ตื่นเต้นเด้บางหนึ่งนี่
มาออก 04 บางหันมันก็
ไม่ 04 นี่
เลข
อย่าบอกเด้อ จะละว่าอย่าออก 72 ตัวเก่าอีกเด้อ จะว่าปานนั้นพู้นละแล้ว
ครับ